สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะในส่วนของดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ ดูให้กับชาวราศีตุลนะคะ หรือลัคนาตุลก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวง ให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีตุลนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็น ไกด์ไลน์ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะ ไหนที่ดีแล้วตรงหรือใช่เราก็นำปรับไปใช้เป็นแนวทางนะคะ อันไหนดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรงไม่ชอบก็ผ่านไปไม่ซีไม่ซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ราศีตุลนะคะ เป็นราศีที่ ดวงดีนะคะ ราศีหนึ่ง แล้วก็มีมีอะไรเข้ามาดีๆนะคะ ทุกช่วงทุกจังหวะอายุนะคะ ราศีหนึ่งเป็นดวงที่ไม่ได้แย่นะคะ เป็นคนดวงดี นะคะ ราศีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยมีกลิ่นไอนะคะ หรือพลังงานดีๆเข้ามา มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ จะเด่นในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะคะการงานนะคะ การงานยัง ราศีตุลในช่วงกันยายนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่มันจะเปลี่ยนในบางคนที่กระทันหันก็คืออาจจะเปลี่ยนเพราะตัวเองนะคะ มีความคิดบางคนออกงานจากจากงานกระทันหันเพื่อไปอยู่ ในที่ที่อยากจะไปหมายถึงว่า ต่างจังหวัดนะคะ หรือที่เงียบๆนะคะ หรือทำธุรกิจเล็กๆอยู่ที่บ้านบ้านเกิดอะไรเงี้ย ในในส่วนของคนที่ ไม่ได้อยู่ บ้านเกิดหรือมาต่างต่างแดนไกล อย่างเช่นมาทำงานกรุงเทพแต่อยู่ต่างจังหวัดหรือมาทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ย มีกลิ่นไอเหมือนความคิดอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่สถานที่เดิมๆหรือถิ่นฐานเดิมที่เกิดอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะความคิดของบางคนเท่านั้น แต่ส่วนมากแล้วดวงทั่วไปนะคะจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเปลี่ยนมากในช่วงกันยายนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำมีงานทำอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังทรงๆอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่รองานอยู่ก็ยังไม่ค่อยจะมีจังหวะที่ดีที่จะได้งานนะคะ เหมือนต้องรองานสักพักหนึ่งแต่ได้อยู่นะนะคะ แต่ได้อยู่แต่ต้องรอนาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยทีเดียวนะคะ จะได้ถ้าใครรอมาสักเดือนที่แล้วก็จะได้ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเลยนะคะ ก็ยังไม่ไม่ได้กระทันหันนะคะ ในเรื่องของคนที่รองานอยู่นะคะ ในส่วนของบางคนนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการงานหรือทำธุรกิจต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ ที่จะเหมือนกับปรับเปลี่ยนนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงแต่แต่เหมือนกับว่าทำที่เดิมนั่นแหละแต่จะต้องขายขายอะไรใหม่ๆอย่างเช่นบางคนเคยขายอาหารตามสั่งก็อาจจะขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่มันมันบางคนก็อาจจะเป็นในการในการยกย้ายที่อยู่ใหม่แต่ทำอย่างเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะจะเป็นลักษณะนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะก็การงานก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ทรงๆนะคะหรือช่วงที่ไม่ค่อยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบรวดเร็วนะคะหรือดีมากๆแต่มันจะอยู่ในระดับ ปานกลางหรือพอใช้นะคะหรือ พอที่จะพยุงตัวเองผ่านไปได้นะคะในช่วงนี้แต่ในคนที่ค้าขายก็จะเงียบๆหน่อยนะคะเหมือนเข้ามาออกไปเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะในช่วงกันยายนนี้เนาะค่ะในส่วนของ การเงินนะคะการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าราศีตุลเนี่ยถึงแม้ไม่มีนะคะจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือคนช่วยเหลือหรือมีข่าวดีหรือมีเรื่องโชคลาภเข้ามานะคะ อ่าอย่างเช่นนะคะใครที่เหมือนกับว่าเหมือนจะไม่มีเงินนะคะในในในการที่จะใช้หนี้ในเดือนนี้เดี๋ยวมันก็จะมีทางที่จะหามาได้เองนะคะโดยโดยอัตโนมัตินะคะมันเดี๋ยวเราคุณก็คิดได้เองแหละนะคะว่าจะหามาจากที่ไหนหรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนญาติพี่น้องนะคะหรือพ่อแม่หรือแม้กระทั่ง คู่นะคะก็ใครที่มีแฟนอยู่ก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของการเงินถึงแม้คุณจะไม่มีในช่วงนี้เหมือนกับ จะมีโชคลาภเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงหรือการ จากการช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะเรื่องการเงินถือว่าผ่านไปได้ถ้าใครมีปัญหาเนาะแต่ถ้าใครที่ยังดีอยู่แล้วก็ จะดีขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะการเงินถือว่าก็ยังดีกว่าการงานนะคะขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าดูแล้วการเงินของคุณสามารถที่จะหมุนไปได้นะคะแล้วก็ยังมีโชคลาภเข้ามาอย่าง ไม่คาดคิดด้วยหรือคนคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆถ้าเรารู้จักคำว่าเหมือนกับไปขอความช่วยเหลือนะคะใครก็เหมือนเขาช่วยอะนะคะ ในช่วงกันยายนนี้ในเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักคนโสดมีเกณฑ์นะคะคน อายุมากกว่าเข้ามานะคะแต่เราอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่ได้แย่นะคะเขาอาจจะมาช่วยเหลือเราก็ได้นะคะจะเป็นคู่ทั้งคู่ อุปถัมภ์หรือคู่ที่เข้ามาคอย ปรึกษาคอยช่วยเหลือเรานะคะหรือคู่คู่คู่ที่ถูกใจที่หมายถึงว่าเขาถูกใจเรานะคะคู่คู่อุปถัมภ์นะคะส่วนมากจะเป็นคู่อุปถัมภ์เหมือนเขามาคอยช่วยเหลือเรานะคะเขาเข้ามาอย่างจริงจังแต่ดูแล้วเราอาจจะไม่ชอบด้วยลักษณะนิสัยหรือท่าทางหรือรูปร่างหน้าตาเขาหรือบางคนอาจจะมีอคติกับคำว่า รักต่างวัยนะคะเพราะเขาจะอายุมากกว่าเรามากนะคะในในในช่วงกันยายนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเนาะแต่เขาจะมาคอยช่วยเหลือเราในเรื่องของ เรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าการงานการเงิน บางคนอาจจะ ได้ได้คู่ที่คอย คอยอุปถัมภ์กันในเรื่องของการหางานให้นะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือการที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ก็เป็นการดีนะคะลองลองคบหาดูนะคะเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะ โสดมานานหรือเพิ่งอกหักมาก็มีนะคะแต่ช่วงนี้เหมือนโฟกัสที่เงินงานมากกว่าหรือ บางคนก็อาจจะไม่ได้โฟกัสที่คำว่าความรักนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาบางครั้งคุณอาจจะอยู่ด้วยตัวเองมานานมันก็ชินแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ลองเปิดใจดูเนาะเพราะว่าก็มีพลังงานดีๆเข้ามานะคะในเรื่องของคนโสดเนี่ยนะคะจะมีคนเข้ามาคอยอุปถัมภ์ก็ได้หรือคอยช่วยเหลือแนะนำสิ่งดีๆให้อะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของคนที่คบหากันอยู่บ้างนะคะที่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่คบหาอยู่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าดูแล้วนะคะเขาก็มีมีความมั่นคงมีความหนักแน่นต่อคุณไม่ว่าจะอยู่ไกลกันหรือหรืออยู่ใกล้กันนะคะเพราะบางคนอาจจะมีคู่ต่างชาติต่างประเทศหรืออยู่อยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าดูแล้วเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่คุยกันทุกวันนะคะไม่ได้ห่างเหินไม่ได้อะไรนะคะเหมือนเหมือนกับ คบกันแบบชิลๆสบายๆนะคะต่างคนต่างมีทัศนคติที่ตรงกันนะคะก็คือให้อิสระต่อกันแล้วก็เชื่อใจกันนะคะดูแล้วความรักคนมีคู่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมี ข่าวดีในเรื่องแฟนนะคะแฟนอาจจะมาหาถ้าใครที่อยู่ มีคู่ที่อยู่ไกลกันเนาะต่างประเทศหรือต่างจังหวัดต่างแดนนะคะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของเอ่อได้ของขวัญจากคู่นะคะอาจจะเป็นของขวัญล่วงหน้าก็ได้นะคะในเดือนตุลานะคะหรือได้เงินจากคู่ก็ได้เช่นกันนะคะถือว่า ความรักสมหวังนะคะใครที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนนะคะที่หวังอะไรไว้ก็จะได้นะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะแล้วก็มีกลิ่นอายถึงเดือนหน้าเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะในเรื่องของคนมีแฟนอะรู้สึกว่าจะดีนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีใครที่ทะเลาะกันก็จะกลับมาคุยกันนะคะค่ะสำหรับ ราศีตุลใครที่เลิกลากันไปยังไม่นานก็มีเกณฑ์ได้กลับมานะคะในช่วงกันยายนนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่บ้างนะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะอันเนี้ยต้องระวังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อไม่ได้รักกันนะแต่บางครั้งมันอาจจะด้วยการไกลกันนะคะก็จะมีมือที่สามเข้ามาทางคุณหรือทางคู่ของคุณก็ได้แต่แนวโน้มมันอาจจะเข้ามาทางคุณมากกว่านะคะอาจจะเป็นบททดสอบนะคะที่เข้ามานะคะที่ในช่วงที่ไม่ได้อยู่กับแฟนอะไรเงี้ยนะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาถึงแม้เขาอาจจะรู้แหละนะคะว่าเรามีคู่แต่เขาไม่ได้แคร์เพราะเขาไม่ได้หวังที่จะ สานสัมพันธ์เราไปถึงขั้น อยู่ด้วยกันแต่งงานกันหรือคู่ชีวิตเขาอาจจะหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเรานะคะต้องดูดีๆนะคะหรือบางครั้งเราก็ต้อง นึก ถึงความรักดีๆที่มีต่อกันกับคู่เรานะคะ หรือแฟนเรานะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ถูกต้องก็รู้จักระงับชั่งใจไว้นะคะ ถ้าเข้ามาทางเราก็โอเคไปถ้านะคะ แต่ถ้าเข้ามาทางคู่เนี่ยก็มันมีแนวโน้มที่จะเหมือนกับ มีปัญหาการเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะชั่งใจได้นะคะ หรือบางคนอาจจะ ในลักษณะที่นึกถึงคู่แล้วไม่ไม่ ไม่สานสัมพันธ์ดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามาทางคู่เนี่ยก็อาจจะมีในลักษณะของเขาอาจจะ คบซ้อนนะคะ โดยที่ไม่บอกเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันมีกลิ่นไอเหมือนรักสามเศร้าเข้ามานะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ต้องต้อง ต้อง นึกถึงนะคะวันที่ดีๆ วันที่เคยรักกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันคล้ายๆจะเข้ามาทางเรามากกว่านะคะสำหรับ ในช่วงกันยายนนี้อาจจะเป็นบททดสอบนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของโชคลาภนะคะ โชคลาภก็พอมีนะคะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นโชคคนอื่นให้มากกว่าการเสี่ยงนะคะ การเสี่ยงแต่ไม่เยอะแต่คนอื่นให้อาจจะเยอะกว่า หรืออาจจะได้รับมรดกหรือการเงินต่างๆที่เคยรอคอยก็จะได้ในช่วงกันยายนนี้ค่ะ มีการสมหวังในเรื่องของความรักแล้วก็ สำหรับคนโสดเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่คบหากันอยู่นะคะ แล้วก็มีการสมหวังในเรื่องของการเงินที่รอคอยอย่างนี้นะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภมีเกณฑ์ได้เงินนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภมีเกณฑ์ถูกหวยนะคะสำหรับเดือนกันยายนนี้สำหรับราศีตุลเนาะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันนะคะ หรือเอ่อแม้กระทั่ง ใครที่เดินทางนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการที่จะล่าช้านะคะ ต้องไปก่อนเวลานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรจะช้าๆหน่อยนะคะ ราศีตุลมันก็เลยทำให้เหมือนกับอาจจะไม่ได้ ทันหรือไม่ได้ตามเวลากำหนดนะคะ นัดอะไรไว้ไปก่อนล่วงหน้านะคะ จะดีที่สุดนะคะ เพราะมีเกณฑ์ล่าช้าเนาะค่ะ สำหรับราศีตุลนะคะ ในเรื่องของเอ่อดวงโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะคะ ก็ดีๆนะคะ มีการเหมือนได้ข่าวได้รับข่าวดีนะคะ อะไรดีๆใหม่ๆเข้ามาในช่วงกันยายนนี้ค่ะ ค่ะราศีตุลก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ